จะเป็นยังไงถ้าผู้ชาย 99% บนโลกถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นผู้หญิง Giohazard เรื่องราวเริ่มต้นที่อนาคตอันไกลยาเพิ่มความสวยได้ถูกคิดค้นขึ้น เพียงแค่กินมันเข้าไป รูปร่างหน้าตาของคนคนนั้นก็จะสวยขึ้นแบบสุดๆ มันจะเปลี่ยนคนคนนั้นให้กลายเป็นเวอร์ชั่นที่สวยที่สุด ยานั้นขายดีมากจนแทบจะขาดตลาด แต่เมื่อเวลาผ่านไป 2 ปี นักวิทยาศาสตร์ก็ได้ค้นพบว่ายาตัวนั้นมันมีผลข้างเคียง บางคนเริ่มที่จะป่วย หรือหนักที่สุดก็คือสมองตายไปเลย ปรากฏว่ายานี้มันมีผลกับเซลล์สมอง ถ้าต้องการที่จะสวย ผู้ใช้จะต้องกินมันอย่างต่อเนื่อง นั่นจึงทำให้สมองของคนที่ใช้ยาค่อยๆตายลง เมื่อเวลาผ่านไป ผลข้างเคียงนั้นก็ร้ายแรงขึ้นอย่างทวีคูณ ผู้หญิงใช้ยาจะไม่ได้สติและวิ่งเข้าหาผู้ชายเหมือนกับซอมบี้ ตอนนี้มันได้กลายพันธุ์เป็นไวรัส ซึ่งมันก็สามารถติดต่อไปยังผู้ชายได้ผ่านการจูบ ชายใดที่โดนหญิงที่มีไวรัสจูบ คนคนนั้นจะถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นผู้หญิงในทันที ชายคนนี้มีชื่อว่าเค หลังการระบาดของไวรัส เขากับเพื่อนรู้ตัวทันและสามารถหนีรอดมาได้ ต่อมาเคได้รับข้อความขอความช่วยเหลือจากพ่อ เขาจึงรีบเดินทางกลับไปที่บ้าน เมื่อไปถึง เขาก็เจอว่าพ่อได้จับหญิงสาวคนหนึ่งมัดเอาไว้ ปรากฏว่าหญิงสาวคนนั้นไม่ใช่ใครอื่น เธอคือพี่ชายของเคที่เพิ่งจะโดนไวรัสไป เคไม่เชื่อและจะถอดเสื้อผ้าดูว่ามันจริงไหม แต่พ่อของเคก็ห้ามไว้ เขาบอกว่าเขาเช็คทุกซอกทุกมุมให้หมดแล้ว พี่ของเคได้กลายเป็นผู้หญิงไปแล้วจริงๆ เพื่อนบอกว่าตอนนี้ไวรัสมันได้กลายพันธุ์ไปอีกขั้นแล้ว ตอนแรก คนคนนั้นจะต้องโดนจูบปากถึงจะติด แต่ว่าตอนนี้แค่โดนจูบส่วนไหนก็ได้ในร่างกายคนนั้นก็ติดไวรัสแล้ว จู่ๆพ่อก็เป็นลมไป ปรากฏว่าเขาถูกพี่ของเคจูบเข้าที่มือ ต่อมาไม่นานนัก พ่อของเคก็ได้กลายเป็นผู้หญิง พอได้สติพ่อก็รีบตรงเข้าไปหาเคเพื่อจะจูบ เคอยากได้ความรักจากพ่อมาตลอด แต่เขาก็บอกว่ามันไม่ใช่แบบนี้ ทั้งสองทำใจและหนีออกมาจากที่นั่นได้ แต่พอจะไปเอารถ พวกเขาก็โดนเหล่าผู้หญิงไล่ล่า เคกับเพื่อนหนีออกมาข้างนอกได้ ตอนนี้สถานการณ์อยู่ในขั้นวิกฤตแล้ว หญิงสาวได้ออกมาไล่จูบผู้ชายตามถนน ไม่มีที่ไหนที่ปลอดภัยอีกแล้ว ถ้ายังอยู่แบบนี้ต่อไป พวกเขาสองคนไม่รอดแน่ เพื่อนเลยอาสาจะเป็นตัวล่อให้ คนบ้ากามแบบเขา โดนผู้หญิงลุมจูบก่อนตายนี่ก็ฟินสุดๆแล้ว จากนั้นเขาก็เดินออกไปแบบเท่ๆ เพื่อล่อพวกผู้หญิงเพื่อให้เคหนีไป เคไม่ยอมให้การเสียสละชีวิตของเพื่อนสูญเปล่า เขารีบหนีเข้ามาในห้างที่ไม่มีคนเพื่อกบดาน เวลาผ่านไป1 ปี เคได้อาศัยอยู่ในห้างร้างนั้นมาตลอด ตอนนี้ไวรัสได้กระจายไปทั่วประเทศเรียบร้อยแล้ว ไม่มีที่ไหนปลอดภัย ผู้ชายบนโลกตอนนี้แทบจะเหลือไม่ถึง 1% ด้วยซ้ำ จากนั้นเคได้แต่งตัวเป็นผู้หญิงและออกไปหาเสบียง เขาพบว่าพวกผู้หญิงจะไม่สนใจผู้หญิงด้วยกันเอง เคเลยใช้ช่องว่างนั้นเอาชีวิตรอดมาตลอด ระหว่างที่เขาขึ้นรถคันหนึ่งไปหาเสบียง เขากลับได้เจอผู้หญิงคนหนึ่งเข้า เธอมีสติและไม่พยายามเข้ามาจูบเขา ซึ่งนั่นก็แปลกเอามากๆ เจ้าไวรัสตัวนี้มันแพร่กระจายไปยังผู้หญิงทุกคนผ่านทางอากาศ ดังนั้นจึงเป็นไปไม่ได้เลยที่จะมีผู้หญิงรอดชีวิต เขายังไม่ไว้ใจเธอนัก เคจึงวิ่งหนีออกมา ระหว่างที่กำลังเช็คของ มันก็มีผู้หญิงคนหนึ่งตามมาและกำลังจะจูบเขา แต่โชคดีที่ชายคนหนึ่งได้ช่วยเขาไว้ ชายคนนั้นเป็นพวกของผู้หญิงก่อนหน้า เขาเล่าให้ฟังว่าเธอคนนี้เองก็ติดเชื้อ แต่ดูเหมือนร่างกายเธอจะมีภูมิคุ้มกันต่อต้านไวรัสนั้นอยู่ สมองเธอเลยยังไม่ตายและกลายเป็นซอมบี้แบบผู้หญิงพวกนั้น เธอมีชื่อว่าเชา ส่วนตัวเขามีชื่อว่าหลี่ ตอนแรกเขาก็เป็นแค่ผู้รอดชีวิตแบบเดียวกับเค แต่พอได้เจอเชา เขาก็คิดว่าเธอนี่แหละคือทางรอดของมนุษยชาติ ลี่บอกว่าเขาจะพาเธอไปที่เดอะทาวเวอร์ ที่นั่นเป็นแหล่งรวมนักวิทยาศาสตร์ที่เหลืออยู่ จะพาชาวที่ร่างกายมีภูมิคุ้มกันไปที่นั่น การระบาดของไวรัสบ้าๆนี่อาจจะจบลงเลยก็ได้ พอได้ยินแบบนั้น เคก็เลยเข้าร่วมกับทั้งสอง ห้างนี้กับรอบๆเองก็แทบไม่มีอาหารเหลือแล้ว อยู่ต่อไปเขาก็อดตายอยู่ดี เคพาทั้งสองมาที่รถของเขา เขาจอดทิ้งไว้เมื่อ1 ปีก่อนตอนที่มาหาพ่อที่บ้าน ตอนแรกมันสตาร์ทไม่ติด เพราะจอดทิ้งไว้นานเกินไป พวกเหล่าซอมบี้ผู้หญิงได้ยินเสียง พวกมันก็มุ่งหน้ามากันเป็นกองทัพ แต่โชคยังดี รถสตาร์ทติดและทำให้พวกเขาหนีออกมาได้ แต่ว่าในตอนนั้นเอง ชายแปลกหน้าแต่งหญิงเองก็เห็นและแอบตามพวกเขาไป เขาคือสายลับของพวกกองโจร พวกกองโจรคือกลุ่มคนที่ออกปล้นและฆ่าผู้รอดชีวิตที่เหลือเพื่อขโมยเสบียงและทรัพยากร ลีนำทางเคมายังแคมป์ผู้รอดชีวิตใกล้ๆ ในระหว่างที่อยู่ในแคมป์เชาจะต้องใส่ที่ปิดปากเอาไว้ ร่างกายเธอต้านทานไวรัสก็จริง แต่เชื้อพวกนั้นก็ยังคงอยู่ในตัวของเธอ ผู้คนเลยกลัวว่าจะไปโดนปากเธอเข้าและติดเชื้อ เคเลยปรับแต่งให้มันสามารถถอดได้ง่ายๆ หากว่ามีอะไรฉุกเฉิน จากนั้นลีก็ได้พาทั้งสองมาพบหน่วยสำรวจของแคมป์ พวกเขาจะแต่งตัวเป็นผู้หญิงและคอยออกไปหาเสบียงกลับมา ลีและหน่วยสำรวจจะพาเชาไปที่ทาวเวอร์ เขาบอกให้เคอยู่รอที่นี่ก่อน ซึ่งเคก็ตกลง ระหว่างทาง ลีกับพรรคพวกก็ได้แวะเก็บเสบียงเพื่อใช้ระหว่างการเดินทาง ตัดมาที่แคมป์ เคได้เจอกับสายลับของพวกกองโจร เขาเลยเดินเข้าไปแอบฟัง เมื่อรู้ว่าเป้าหมายของมันคือเชา เคก็ทุบหัวสายลับและขโมยมอเตอร์ไซค์มาเพื่อตามไปช่วย แต่มันก็ไม่ทันการแล้ว พวกกองโจรได้เข้าโจมตีหน่วยสำรวจจนตายกันหมด ตอนนี้เหลือแค่ลี เชา และเค แต่พวกกองโจรก็ตามมาจับพวกเขาได้ พวกมันวางแผนจะใช้เชาเป็นเครื่องต่อรองกับทาวเวอร์ แลกกับน้ำและเสบียงมหาศาล พวกมันจะได้สบายและไม่ต้องออกไปเสี่ยงกันอีกต่อไป แต่ว่าตอนนั้นด้วยความที่เคปรับหน้ากากของชาวทิ้งไว้ เธอเลยถอดมันตอนที่กองโจรเผลอ ชาวเข้าไปจูบหัวหน้ากองโจรและเปลี่ยนเขาให้เป็นผู้หญิง ทั้งสามหนีรอดมาได้ แต่ด้วยเสียงร้องของหัวหน้ากองโจร มันก็ได้เรียกซอมบี้ผู้หญิงมหาศาลให้มารวมกัน โชคดีที่ลียังแต่งหญิงอยู่ เขาเลยเข้าไปจัดการซอมบี้พวกนั้นจนหมดได้ ทั้งสามเดินทางไปยังทาวเวอร์กันต่อ แต่ลีก็บอกให้พวกเขาจอดและปล่อยเขาลงไป ตัวเขาโดนซอมบี้จูบเข้าระหว่างการต่อสู้เมื่อกี้ เขาไม่รอดแล้ว เคสัญญาว่าเขาจะพาชาวไปที่นั่นให้ได้ ลีจึงยิ้มและกล่าวขอบคุณ และเขาก็เดินจากไป ในเวลาต่อมา เคกับชาวได้มานั่งพักกันใต้สะพาน ชาวได้เล่าเรื่องคู่หมั้นของเธอต้องมาตาย เธอจูบเขาเพราะไม่รู้ว่าเธอเองก็ติดไวรัส เคจึงเข้าไปจูบมือเธอเพื่อให้ใจเย็นลง ไม่มีใครอยากให้คนที่ตัวเองรักต้องมาตาย เคบอกกับชาว ในวันต่อมาทั้งสองได้มาถึงทาวเวอร์แล้ว ปรากฏว่าแถวนั้นมีซอมบี้อยู่มากมาย ทั้งสองกำลังจะถูกจัดการ แต่คนของทาวเวอร์ก็ได้ช่วยทั้งสองไว้ หัวหน้าของทาวเวอร์ได้มาเข้าต้อนรับพวกเขา ทั้งสองถูกพามายังแลบที่นักวิจัยกำลังคิดค้นยารักษา พวกเขาวิจัยมันโดยการจับซอมบี้มาขังและทดลองยาต้านไวรัส ซึ่งมันก็ไม่เคยได้ผล หัวหน้าพาเคมาดูห้องต่อไป ห้องนั้นมีเด็กทารกอยู่ มันทำให้เคถึงกับช็อก อย่างที่บอกไปในตอนแรก โลกแห่งนี้แทบจะไม่เหลือผู้หญิงที่เป็นปกติอยู่แล้ว แต่หัวหน้าก็บอกว่าเขาไปเจอเด็กคนนี้ระหว่างทางและช่วยกลับมาเฉยๆ หลังจากนั้นทุกคนได้มารวมกันเพื่อประชุมแผน กลายเป็นว่าการที่จะสร้างยาต้านไวรัสได้ มันจะต้องใช้สารในสมองของชาว เธอจะตายทันทีหลังจากนั้น และไม่ใช่ว่าตายแล้วจะจบ สารในสมองมีปริมาณที่จำกัด มันอาจช่วยมนุษย์ได้เพียงแค่1หรือ 3% เท่านั้น พอได้ยินแบบนั้น เคก็รีบพาชาวหนีไป ทั้งสองหนีไปเจอห้องห้องหนึ่งเข้า ในนั้นพวกเขาเจอว่ามันมีผู้หญิงแบบชาวอยู่อีกหลายคน เคเลยรู้ทันทีว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทาวเวอร์จับผู้หญิงแบบชาวมาใช้ในการทำยาต้านไวรัส แต่ด้วยจำนวนสารในสมองที่มีจำกัด พวกเขาเลยขืนใจพวกเธอให้มีลูก ลูกที่เกิดมาจากผู้หญิงที่มีภูมิต้านทาน ตัวเด็กเองก็จะมีภูมิต้านทานพวกนั้นไปด้วย แต่ทาวเวอร์ตั้งใจจะสร้างฟาร์มมนุษย์เพื่อคิดค้นยารักษา แต่แล้วทั้งสองก็ถูกทหารจับได้ หัวหน้าให้ทางเลือกกับเคว่าเขาจะเข้าร่วมหรือยอมตาย เขาบอกว่าในโลกใบนี้ พวกเราควรเลือกทางรอดมากกว่าความถูกต้อง ถ้าสงสารผู้หญิงพวกนั้น อีกไม่กี่ปีมนุษยชาติก็จะสูญสิ้น พอได้ยินแบบนั้น เคก็เลยยอมเข้าร่วม แต่เคก็เตือนให้หัวหน้าเอาหน้ากากใส่ให้ผู้หญิงพวกนั้นด้วย ถ้าพวกเขาโดนผู้หญิงจูบขึ้นมา มันจะวุ่นวายเอา พอได้ยินแบบนั้น เชาก็รู้ว่าแผนการของเคคืออะไร ในวันต่อมา ระหว่างการวิจัย พวกผู้หญิงก็ได้ถอดหน้ากากและจูบทุกคนที่อยู่ที่นั่น เคได้แอบปรับแต่งหน้ากากของพวกเธอเอาไว้ ส่วนเคเขาได้ปล่อยซอมบี้ที่ถูกขังเอาไว้ให้มาจัดการทหารที่เหลือ หญิงสาวไปเอาลูกของตัวเองและได้หนีออกมา โดยที่มีเคและชาวคอยถ่วงเวลาคนที่เหลือเอาไว้ให้ เคได้ต่อสู้เอาชนะหัวหน้ามาได้ด้วยความช่วยเหลือของชาว แต่ว่าชาวเธอก็โดนหัวหน้าใช้มีดในช่วงชุลมุน บาดแผลมันสาหัสมากจนเธอไม่รอดแล้ว เธอบอกให้เคหนีไป แต่เขาก็ไม่ฟัง เขาจะไม่ยอมปล่อยให้เธอต้องตายอย่างโดดเดี่ยว เคได้ประกาศออกไปถึงความชั่วของ The Tower มนุษยชาติควรได้รับการช่วยเหลือ แต่ไม่ใช่ด้วยวิธีชั่วๆแบบนี้ เคได้ทำการจุดระเบิดเพื่อทำลาย Tower ด้านล่างของที่นี่เต็มไปด้วยทหารที่กลายเป็นซอมบี้ ถ้าเกิดว่าพวกมันหลุดไป คนที่เหลือจะเป็นอันตรายเอาได้ เกิดการระเบิดครั้งใหญ่ขึ้น และในวินาทีสุดท้าย เคก็ได้จูบกับชาว นี่คือจูบแรกและจูบสุดท้ายของพวกเขา Tower ได้ถูกทำลายลงอย่างไม่เหลือซาก และเรื่องราวก็จบลงแค่นี้ครับ